คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์ คอลัมน์ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตอน ขอให้มันจบลงในรุ่นของเราจะดีไหม เวลานั้น คนอามาเลขยกมารบกับคนอิสราเอลที่เรฟีดิม โมเสสสั่งโยชูวาว่า จงเลือกผู้ชายฝ่ายเราออกไปสู้รบกับคนอามาเลข พรุ่งนี้เราจะยืนถือไม้เท้าของพระเจ้าอยู่บนยอดเขา โยชูวาก็ทำตามคำสั่งของโมเสส เขาออกไปรบกับคนอามาเลข ส่วนโมเสส อาโรน และเฮอร์ก็ขึ้นไปบนยอดเขานั้น โมเสสยกมือขึ้นเมื่อไหร่ อิสราเอลก็ได้เปรียบเมื่อนั้น เมื่อท่านลดมือลงเมื่อไหร่ พวกอามาเลขก็ได้เปรียบเมื่อนั้น แต่มือของโมเสสเมื่อยล้า เขาทั้งสองจึงนำก้อนหินมาวางให้โมเสสนั่ง อาโรนกับเฮอร์ก็ช่วยยกมือของท่านขึ้นคนละข้าง มือทั้งคู่ของท่านจึงชูอยู่จนตะวันตกดิน ส่วนโยชูวาปราบกองทัพอามาเลขพ่ายแพ้ไปด้วยคมดาบ พระธรรมอพยพบทที่สิบเจ็ดข้อที่แปดถึงสิบสาม สวัสดีครับพี่น้องครับ คุณเคยมีศัตรูที่ตามล้างตามผลาญคุณอย่างไม่รู้จบบ้างไหมครับ อิสราเอลก็มีชาวอามาเลขเป็นคู่กรณีที่สร้างความเจ็บปวดให้พวกเขามาอย่างยาวนาน และเชื่อกันว่า อามาเลขเป็นเชื้อสายมาจากเอซาวผู้เป็นพี่ และอิสราเอลเป็นเชื้อสายจากยาโคบผู้เป็นน้อง ช่างน่าเศร้าที่ความขัดแย้งของพี่น้องส่งต่อกันไปอย่างยาวนานครับ คุณยังมีความขัดแย้งกับพี่น้อง ไม่ว่าในบ้าน ในโบสถ์ ในสังคม ยังไม่รู้จบอยู่หรือไม่ครับ ถ้ามีก็ขอให้มันจบลงในรุ่นของคุณเถิด เรื่องราวในพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นหนึ่งเหตุการณ์ของความเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ชาวอามาเลขที่ยกกองกำลังมารบกับชาวอิสราเอล โมเสสซึ่งเป็นเชื้อสายของยาโคบ จึงบัญชาให้โยชูวาที่มาจากเผ่าเอฟราอิม ที่สืบเชื้อสายมาจากโยเซฟ ยกกำลังออกไปสู้รบ โดยโมเสสจะยืนถือไม้เท้าของพระเจ้าอยู่บนยอดเขา โยชูวาเป็นชื่อที่โมเสสตั้งให้แก่โฮเชยาบุตรชายของนูน โดยท่านเปลี่ยนจากชื่อเดิม โฮเชยาที่แปลว่าความรอดเป็นโยชูวา ในภาษาฮีบรูแปลว่าพระเจ้าทรงช่วยให้รอด เป็นคำเดียวกับคำว่าเยซูในภาษากรีกครับ เพราะท่านต้องการจะสื่อว่าพระเจ้าคือแม่ทัพที่แท้จริงในสมรภูมิของเรา และนี่คือเคล็ดลับแห่งชัยชนะที่แท้จริงครับ เมื่อใดที่โมเสสยกมือขึ้น อิสราเอลก็ได้เปรียบเมื่อนั้น แต่หากโมเสสลดมือลงเมื่อไร พวกอามาเลขก็จะกลับมาได้เปรียบในทันที การยกชูมือขึ้นในที่นี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของการวิงวอนต่อพระเจ้าเพื่อขอความช่วยเหลือและขอประทานความสำเร็จให้แก่สิ่งที่กำลังทำอยู่ ใช่เลยครับ ชัยชนะนั้นตัดสินกันด้วยผู้นำ และหากพระเจ้าทรงนำเรา เราก็จะประสบกับชัยชนะ หรือเมื่อพระเจ้าประทานผู้นำที่ดีให้ เราก็จะชนะในที่สุดเช่นกัน กองทัพดี ผู้นำแย่ก็แพ้ได้ แต่กองทัพแย่ ผู้นำดีก็ยังมีอนาคตที่ดีขึ้นได้ ถึงกับมีคำกล่าวไว้ว่า กองทัพแกะที่มีราชสีห์เป็นผู้นำ ยังมีโอกาสชนะมากกว่ากองทัพราชสีห์ที่มีแกะเป็นแม่ทัพ พี่น้องครับ วันนี้คุณเป็นผู้นำแบบไหน และพระเจ้าประทานใครเป็นผู้นำที่ดีให้แก่คุณ อย่างไรก็ตาม ผู้นำย่อมอ่อนแรงอ่อนล้าได้ เคล็ดลับแห่งความมีชัยอีกประการหนึ่งก็คือ การมีทีมสนับสนุนที่ดี โมเสสมีอาโรนและเฮอร์เป็นผู้ช่วยที่สำคัญในยามที่โมเสสอ่อนแรงอ่อนล้า แขนตก เขาทั้งสองก็รีบนำก้อนหินมาวางให้โมเสสนั่ง และช่วยกันยกมือของท่านขึ้นคนละข้าง มือทั้งคู่ของโมเสสก็สามารถชูขึ้นจนถึงเวลาตะวันตกดิน ทำให้โยชูวาปราบกองทัพอามาเลขพ่ายแพ้ไปด้วยคมดาบ พี่น้องครับ วันนี้ ใครเป็นผู้นำของคุณ คุณเป็นผู้ช่วยค้ำจุน สนับสนุนช่วยเหลือเขา อย่างที่อาโรนกับเฮอร์กระทำต่อโมเสสบ้างหรือไม่ครับ หรือมีใครที่ค้ำชูชีวิตและการรับใช้ที่คุณทำอยู่ในเวลานี้ ขอให้เราต่างให้กำลังใจและกำลังกายแก่กันอยู่เสมอ และอย่าให้เราขัดแย้งหรือสู้รบกันเองเป็นอันขาดนะครับ พี่น้องที่รักครับ วันนี้ขอให้คุณก้าวเดินไปในสมรภูมิชีวิตของคุณ โดยมีพี่น้องเคียงข้างกันและกัน ดุจกองทัพที่มีพระเจ้าเป็นแม่ทัพใหญ่ และให้คุณมองดูที่พระเจ้าอยู่ตลอดเวลา และให้พระองค์เป็นดุจธงแห่งชัยชนะของคุณเสมอไป ขอให้ความขัดแย้ง การสู้รบทั้งหลายในระหว่างพวกเรากันเอง จบลงในรุ่นของคุณนี้เถิด และให้เรารวมพลังเป็นหนึ่ง สู้กับอุปสรรคและศัตรูที่แท้จริงจะดีกว่า จริงไหมครับ คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ